โอมชานติ วันนี้วันที่ 7 เดือนตุลาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อนั้นกำลังให้หัวน้ำหอมแห่งความรู้กับลูกๆ เพราะฉะนั้นลูกก็ควรจะอุทิศตัวลูกเองให้กับพ่อเช่นนั้น ให้ทำตามแม่และพ่อและรับใช้ที่จะทำให้ทุกๆคนนั้นกลับมาบริสุทธิ์ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆที่มีโชค คำตอบ ลูกๆที่มีโชคจะศึกษาแล้วก็สอนคนอื่นอย่างดีมากๆ ลูกที่มีโชคนั้นจะศึกษาแล้วก็สอนคนอื่นอย่างดีมากๆ สติปัญญาของเขาจะมีศรัทธาอย่างหนักแน่น พวกเขาไม่เคยปล่อยมือของพ่อไป ในขณะที่กำลังทำธุรกิจและอื่นๆของเขา พวกเขาก็ยังกำลังทำตามบทเรียนนี้ พวกเขานั้นอยู่อย่างมีความสุขมากๆ ในขณะที่ถ้าแม้นผู้ที่ไม่ได้มีอยู่ในโชคของเขาจะถูกลอตเตอรี่ พวกเขาก็ยังจะสูญเสียทุกสิ่ง บาบาบอกว่าลูกที่มีโชคดีนั้นจะอยู่อย่างมีความสุข ในชีวิตของเขา สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก จงมาเป็นบรามินที่แท้จริง อย่าได้มีข้อบกพร่องใดๆภายในตัวลูก จงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองและก็เป่าหอยสังในขณะที่กำลังทำธุรกิจของลูก ก็ทำบทเรียนนี้ จุดที่สอง จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาเหมือนกับพ่อ แล้วจงมาเป็นไม้เท้าให้กับคนตาบอด จงทำเพียรพยายามอย่างสูงส่งในการที่จะทำตามแม่และพ่อ ยืนอยู่บนเท้าทั้งสองของตัวลูกเอง อย่าได้ทำใครให้เป็นที่ค้ำจูนของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นรูปรวม แล้วโดยการพิจารณาพระเจ้า ว่าอยู่อย่างปรากฏตัวอยู่เสมอ ให้มีประสบการณ์กับการเป็นเพื่อนของท่าน ซ้ำ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นรูปรวม และโดยการพิจารณาพระเจ้าว่าอยู่อย่างปรากฏตัวอยู่เสมอ จงมีประสบการณ์กับการเป็นเพื่อนของท่าน เมื่อไรก็ตามที่ลูกๆนั้นจดจำพ่อได้ด้วยความรัก พวกเขาก็จะมีประสบการณ์กับการเป็นเพื่อนของท่าน แล้วท่านก็จะอยู่อย่างใกล้ชิด เมื่อลูกพูดว่าบาบาจากหัวใจของลูก ผู้ให้ความสบายกับหัวใจก็จะปรากฏตัว เมื่อเราพูดว่าบาบา ผู้ให้ความสบายกับหัวใจก็จะปรากฏตัว และนี่แหละทำไมจึงกล่าวว่า พระเจ้านั้นปรากฏตัว พระเจ้านั้นปรากฏตัวอยู่เสมอ ด้วยวิธีการของความรักพระเจ้านั้นก็จะปรากฏตัวในทุกๆที่เบื้องหน้าแต่ละคน ผู้ที่มีประสบการณ์นี้เท่านั้นที่จะสามารถรู้จักประสบการณ์นี้ได้ ได้มีการจดจำคาลันคาลาวันฮาคือคาลันฮาคนผู้ที่ทำแล้วคาลาวันฮาก็คือคนที่โดนใจคนอื่น อยู่รวมกัน คาลันคาลาวันฮาคือคาลันฮาและคาลาวันฮารวมกัน ผู้ที่อยู่ในรูปรวมก็จะมีประสบการณ์กับการเป็นเพื่อนของท่านตลอดเวลา พระติพจน์ในวันนี้ รักษาจิตของลูก ให้อยู่ในความเพลิดเพลินทางจิตวิญญาณตลอดเวลาเป็นศิลปะของการมีชีวิต จงรักษาจิตใจของลูกนั้น ให้อยู่ในความเพลิดเพลินทางจิตวิญญาณตลอดเวลาแล้วเป็นศิลปะของการดำเนินชีวิตชะโอมชานติ